สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่องคำสอนบูรพาจารย์ทุกท่านนะครับ ถ้ากล่าวถึงหลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ เป็นที่ทราบกันดีว่าท่านเป็นพระนักพัฒนา เป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวของลูกศิษย์ลูกหาและผู้มีจิตศรัทธาในองค์ท่าน ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ท่านเปี่ยมล้นด้วยความเมตตากรุณา เปรียบเสมือนเทพเจ้าองค์หนึ่ง ที่ให้ความคุ้มครองและบันดาลความสุขความเจริญให้แก่มหาชน และวันนี้ผมจะขออนุญาตกล่าวถึงพระคณาจารย์ที่หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ ท่านได้ไปศึกษาเกี่ยวกับวิชาและอาคมต่างๆ ที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือประวัติผลงานทางด้านพัฒนา โดยใช้หลักธรรมสู่ชุมชนและวัตถุมงคล เทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ อนุสรณ์ที่ระลึกครบรอบ 91 ปี และหนังสืออนุสรณ์พิธีพระราชทานดินบรรจุศพเป็นกรณีพิเศษ หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ หลังจากที่หลวงพ่อจ้อยท่านได้อุปสมบทที่จังหวัดอุทัยธานี เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2476 ที่วัดดอนหวาย ตำบลพลวงสองนาง อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี โดยมีพระครูประหลัดตุ้ยเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์บุญธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์บุญตา เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และได้รับฉายาว่าจันทสุวัณโณแล้วนั้น ท่านได้อยู่จำพรรษาเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมที่วัดดอนม่วง ตำบลวังม้า อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ หลังจากนั้นท่านได้ศึกษา 1. พระอภิธรรมและวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์เจชิน ซึ่งมาจากประเทศพม่าที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ 2. ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับท่านเจ้าคุณภาวนาภิราม สุขปวโร และหลวงปู่นาคที่วัดระฆังโฆสิตาราม ซึ่งเป็นสายเดียวกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีอยู่หลายปี หลังจากนั้นท่านได้ศึกษาวิชาอาคมจากครูบาอาจารย์ต่างๆที่เชี่ยวชาญและมีชื่อเสียงโด่งดังหลายรูปเช่น 1. หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้เรียนวิชาทำตะกรุดโทน ผ้าประเจียด การทำน้ำมนต์ เกี่ยวกับยันมหาอำนาจ แก้กันคุณไสยต่างๆ และการทำยันตรีนิสิงเห 2. หลวงพ่อฉาบวัดคลองจันทร์ อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท โดยได้ทำการเรียนวิชาการเขียนลบผงอิทธิเจ ปัทมัง พุทธคุณ และมหาราช 3. หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ได้แลกเปลี่ยนวิชาความรู้ต่างๆแก่กัน โดยหลวงพ่อได้เรียนวิชา พระคาถาณ108 หัวใจธาตุทั้งสี่ และหัวใจพระคาถาต่างๆ 4. หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ โดยได้ศึกษาวิชาทำมีดหมอเทพสตาวุธ วิธีการปลุกเสกเกี่ยวกับสิงงาแกะ และวิชาคาถาการทำน้ำมนต์ต่างๆ 5. หลวงพ่ออิน วัดเกาะหงส์ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ได้ศึกษาวิชาการหุงน้ำมัน การทำน้ำมัน และวิชาการประสานกระดูกต่างๆ 6. อาจารย์คำภา ที่เป็นฆราวาสที่เรืองวิชา หลวงพ่อจ้อยได้ศึกษาภาษาขอมลาวหรือตัวธรรม ซึ่งอาจารย์คำภาได้มีโอกาสเดินทางผ่านมายังจังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อจ้อยจึงถือโอกาสเล่าเรียนวิชาอาคมต่างๆ วิชาที่โดดเด่นที่สุดก็คือการทำน้ำมนต์ด้วยการจุดเทียนขึ้น2เล่ม เพื่อแก้อาถรรพ์ปัดรังควาน ปัดเสนียดจันไรและอุบาททั้งหลาย ซึ่งในขณะนี้ตำราหรือวิชาอันนี้หลวงพ่อจ้อยได้มอบหมายตำราและถ่ายทอดวิชาการทำน้ำมนต์ให้กับพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร เจ้าอาวาสวัดศรีอุทุมพร จังหวัดนครสวรรค์ รูปปัจจุบัน ฉะนั้นวัตถุมงคลของหลวงพ่อทุกรุ่น ทุกรูปแบบจึงมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ด้วยอำนาจของพลังจิตอันแน่วแน่ของหลวงพ่อจ้อย วัตถุมงคลต่างๆจึงมีพุทธคุณและมีความศักดิ์สิทธิ์มาก สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมและผู้ฟังช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ